อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับ YouTube ช่อง อ.เอก Channel นะครับ เมื่อวานนะครับคันนี้ <coughs> ที่ ได้รับชมกันก็คือตอนกำลังขึ้นใบอ้อยนะครับ นี่ครับตอนนี้ ตอนเช้าฟ้าวันใหม่ของอีกวันนะครับ ก็ ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็มาจอดรอนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ลักษณะการคุมนะครับ การคุมผ้าลี่นะครับ เพื่อไม่ให้ ตกหล่น หรือ หล่นร่วงหรือปิวนะแต่มันก็ต้องมีปิวบ้างนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ บรรทุกโดย คุณหลง <laughs> อ๋อตรงมุมนี้ติดต้นมะกรูด นี่ก็เป็นการจอดรอคิวนะครับ โดยรวมแล้วก็ แต่งสวยนะ <coughs> นี่ เมื่อวานรถเขาติดเครื่องผมไม่ได้เข้ามาใกล้ นี่อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ นี่คือการคุมปลายท่อนะครับ ป้องกันการเกิด ประกายไฟเนาะ ก็เป็น <coughs> โอ้ยขายคอ ก็เป็นอะไรนะระบบ เนาะตามข้อตกลงของโรงงานเนาะ นี่เป็นพ่วง คานเดียวนะครับ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ย ต่อมายาวมากเลย นี่ขึ้นเสร็จแล้วก่อนจะไปโรงงานก็ต้องคุมให้เรียบร้อย ครับ ข้างหลังก็ต่อออกมานะครับ <coughs> ไม่ใช่ว่า <coughs> ต่อตรงนี้เนี่ย การต่อท้าย ของรถบรรทุกครับตรงเนี้ย ต่อออกมาจาก กระบะแล้ว นะครับ ต่อแล้วมันต้องต่อคอด้วยนะครับ นี่ต่อคอของลูกพ่วงนะครับ ตามความยาวของ ท้ายที่ต่อมานะครับ ถ้าไม่ต่อคอเนี่ย เราใส่ตรงเนี้ยมันจะไปเบียดกับตัวลูกพ่วงเลย ทำให้เลี้ยวยากเลี้ยวลำบากนะครับ อันนี้ขนาดต่อแล้วนะ ความห่างยังไม่เท่าไหร่เองนะครับ บางคนต่อยาวก็ต้องต่อ คอยาวออกไปนะครับยืดออกไป มีความสูงก็ เกือบเสาไฟนะครับแต่พ้นนะครับ ลูกพ่วงตัวนี้ยาวนะผมว่า ไปยัดเป็น เพิ่มคานเข้าไปทำให้มันเป็น3คาน เนี่ย ยาวมากเลย อ้าวฝนลงเม็ด <coughs> นี่ ระยะ <coughs> ยังเหลือตรงเนี้ย เพิ่มไปอีก <coughs> เพิ่มได้นะครับ <coughs> ต้องรัดสายเบลนะครับ โอ้ สี่สายเลย โอ้ ฝนลงเม็ดแล้ว อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ บรรยากาศสดๆเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะลงเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยดองคลิปถ่ายเสร็จลงถ่ายเสร็จลงเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาก็จะ มาทำให้เรียบร้อยวันนี้นะครับแล้วก็ ติดป้ายนะครับ ติดป้ายบอกว่า อะไรอ่ะ อันตรายนะระวังหลังหรือไม่ก็ รถช้าบรรทุกฟางอะไรพวกนี้ครับ เพื่อเป็นการ บอกให้รู้ว่า รถของเราเนี่ยเป็นรถบรรทุก คันที่ตามคันหลังเนี่ย จะได้เกิดความระมัดระวัง เนี่ยยังอันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเขาต้องมัดอีก ยังมีเชือกห้อยอยู่ นี้ได้คิวเขาบอกว่าจะออกตอนเช้า นี่จะไปลง กำแพงนะครับสงสัยไปลงในตัว จังหวัด จริงๆแล้วแถวบ้านผมก็มีโรงงาน ไฟฟ้าอยู่นั่นเลยไป ไม่กี่กิโลประมาณ ไม่ถึง10 โลนะ โรงงานไฟฟ้า ก็ความสูงก็พอๆกับ รากอ้อยอะ รากอ้อยเต็มคันนะ สูง นี้ จะเล่าให้ฟังว่า ทำไงถึงจะได้ใบอ้อยนะครับเป็นอย่างนี้ ก็ได้ตันละ700ก็จริงนะแต่ ก่อนจะได้ตันละ700เนี่ย ต้อง บางครั้งต้องไปรับซื้อนะครับเพราะว่า บางเจ้าก็ให้ฟรี เราก็ต้องไปใช้รถไถเนี่ย อะไรนะ กวาดใบก่อน กวาดล้อมใบไว้นะครับ พอล้อมใบเสร็จก็ ทำการอัด ทำการอัด พออัดเสร็จก็ เอารถคีบมาคีบขึ้น นะครับ <coughs> ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไปลงโรงงานได้เลยนะครับ ก็คีบขึ้นไปลงโรงงานคีบขึ้นไปลงโรงงาน แต่พอหลังๆเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย ก็คือ โรงงานก็ เริ่ม เหมือนจำกัดโควต้านะครับ ความต้องการเริ่มน้อยลงก็เลยต้องเอามาสต็อกไว้ก่อน สต็อกไว้นะครับตรงกองสต็อกข้างหลังนู่น สต็อกไว้ที่บ้าน ใกล้บ้าน เอาออกจากไร่ก่อนนะครับเพราะถ้าเราไม่เอาออกจากไร่นะครับ ชาวไร่อ้อยเนี่ยก็ เขาก็จะ เผานะครับเพราะว่าเขาก็ต้อง ทำงานเขาต่อเนาะ ต้องพรวนอ้อยต้องใส่ปุ๋ย นะครับ แต่พอ เราต้องแข่งกับเวลานะครับ โรงงานก็ต้องการ เวลาโรงงานต้องการเนี่ยเอา คีบทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่พอโรงงานไม่ต้องการแล้วก็ต้องรีบเอาออกอีก เอามาสต็อก เพื่อให้ทันกับเจ้าของไร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันค่อนข้างหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ต้องมีรถกวาดใบต้องมีรถอัด อย่างบริษัทนี้เนี่ย มีรถ ไถ ต้องใช้รถไถ2คันนะคันนึงกวาดใบคันนึง เป็นใส่หาง เครื่องอัด นะครับ แล้วก็มีรถคีบ แล้วก็มีรถลากนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเขา <coughs> ตอนที่ยังไม่มีคันนี้เนี่ยเป็นหัวยาวนะครับ แล้วก็ใช้ รถร่วมนะเป็น6ล้อพ่วงร่วม ตอนนี้ ก็ มี ได้คันนี้มาใหม่ ก็วิ่งคู่กับหัวยาวแล้วก็ <coughs> เอาเทรลเลอร์รถเกี่ยว นะครับลาก ด้วยช่วยกัน ก็กว่าจะได้เป็น ใบอ้อยอัดนะครับ กว่าจะมา <coughs> นอนรอบนรถกว่าจะได้ไปโรงงานเนี่ย อันนี้มากองไว้จนมีความรู้สึกว่ามันแห้งมากๆนะครับ ก็อีกเรื่องนึงก็คือต้อง ระวัง นะครับ พื้นที่ที่เรามากองเนี่ยเราต้อง ทำการกันไฟไว้นะครับอย่างบ้านผมเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งเป็นนา รอบๆตอนที่กองไว้เนี่ยมันก็จะเป็น นาผมบ้านผมก็ ไม่ค่อยมีใครมายุ่มย่ามนะครับ แต่ก็ระวังนะครับต้องคอย เอาน้ำเนี่ยราด รอบๆบริเวณ บ้างนะครับ เผื่อลูกไฟที่ไหนจากไหนมันกระเด็นมาอย่างเงี้ยครับ ต้องระบบน้ำเนี่ยต้องอยู่ ต้องพร้อมนะครับ เผื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ เนี่ยนะครับก็ มันก็แลกกันเนาะ แลกกับ ราคาที่ได้มากับสิ่งที่ต้องทำ ตอนนี้ก็ไปแล้ว20ตัน20ตันตันละ700อย่างที่ผมบอกแหละหักค่าใช้จ่าย <coughs> บางเจ้าแล้วเราต้องไปซื้ออยู่ตกประมาณไร่ละเท่าไหร่อ่ะ เขาคิดเป็นไร่ละ <coughs> 50หรือเปล่า ไร่ละ50บาท60บาท หรือว่าหักกันเป็นตันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นไร่อ่ะ แต่บางเท่าแก่ ใหญ่ๆเขาก็ไม่อยากเอานะครับเงินแค่นี้อยากเอาอ้อยเอาใบอ้อยออก เขาจะได้ทำอ้อยต่อแล้วเขาก็ไม่ต้องเผานะครับ เป็นอีก หนึ่งทางเลือกนะครับ ผมว่าถือว่าเป็น อาชีพที่ไม่ต้องให้เกษตรกรเนี่ย เผาใบอ้อยนะมันก็ดีนะ บ้านผมตอนนี้แบบ แทบจะ 100% เลยอะไม่เห็นการเผาอ้อยเกิดขึ้นเลย มีเป็นระบบรถตัดอ้อย นะครับแล้วก็มี บริษัทลากใบอ้อย เนี่ยมันพอมันไม่ได้ตัด ไม่ได้เผาใบอ้อยเนี่ย <coughs> มันก็ทำให้เกิดอาชีพขึ้นมานี่เห็นไหม มันก็เกิดอาชีพขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพคืออาชีพอัดใบอ้อยนะครับ มันก็ เป็น ผลพวงตามกันมาเนาะ ถ้าเผาก็ เผาทิ้งนะครับ เกิดภาวะโลกร้อนอีกนะฝุ่น PM 2.5 อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ยังพอได้อาชีพนะแล้วก็ได้เงินนะครับ ยังพอเห็นเงิน นะอันนี้ก็พูดถึง ข้อดีนะ <coughs> ตอนนี้โห ผมไม่รู้ว่าวันนี้หัวยาวจะมาขึ้นหรือเปล่านะ อยากอัปเดตหัวยาวนะที่เคยถ่ายตอน ยุคแรกๆจะเป็นก้อนกลม เนาะ เดี๋ยว หน้าถ้าคันนี้ออกไปเดี๋ยวหัวยาวคงจะมานะครับ โชคดีมากเลย มีรถมาให้ถ่ายถึงบ้านนะ ไม่ต้องออกไปไหนไกล ก็ช่วงนี้มีให้ถ่ายก็ต้องรีบตุนไว้ก่อน <laughs> ไม่ถ้าผมยุ่งผมไม่ว่างเนี่ยก็มันก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ อันนี้อย่าถือสากันเนาะ เพราะผมก็มีงานหลักอยู่ อันนี้ <coughs> งานที่การถ่ายคลิปเนี่ยก็คือเราชอบด้วยนะครับ ผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบเราก็แบบทำการศึกษาไปในตัวด้วย เราไปเจอลักษณะงานอย่างนี้เป็นยังไง ก็ถ่ายทอดผ่านคลิปนะครับ แล้วก็เป็นมันเหมือนเป็นแบบบันทึกความทรงจำด้วยว่าเราไปเจอคันนู้นคันนี้อย่างเงี้ย ท่านผู้ชมที่ชอบเหมือนกันหรือแบบไม่เคยเห็นเราก็บางทีเราไม่เคยเห็นของฝั่งแถวอีสานเขาทำยังไงอะไรยังไงเราก็ดูของเขา ฝั่งบ้านเราทำอย่างนี้เราก็ลงไปแชร์ประสบการณ์กัน โอเค พูดคุยมาพอสมควรนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาพูดถึงนะครับ เรื่องการขนส่งใบอ้อยนะต้องทำยังไงเนาะก็โดยประมาณครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะนำเสนอก็คอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปได้นะครับ พูดคุยกันได้เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube ช่อง อ.เอก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ